หมูสะดุ้งสมุนไพรดูดูพี่น้องดูไอ้ยาหอมน่ากินอย่างแรงนี่วันนี้พี่บ่าวจัดเป็นเมนูวันหยุดช่วงสงกรานต์หมูสะดุ้งสมุนไพรหอมๆแบบนี้กินกับน้ำจิ้มแซ่บๆจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วหรือว่าซีฟู้ดก็ได้วิธีการทำง่ายมากไปดูกันเลยพี่น้องมาดูส่วนผสมเบื้องต้นก็จะมีข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดหมูส่วนสันคอเจ็ดขีดส่วนของใบมะกรูดก็แบบนี้ได้เลย ข่า ละแค่นี้ใช้ได้ตะไคร้ก็มาทุบๆ ส่วนสมุนไพรก็แค่นี้ในส่วนของหมูหมูส่วนสันคอนะก็จะมีมันแทรกอยู่ หั่นอันนี้ลงไปอีกทีนึง ทีนี้การหั่นนะก็หั่นตามลายขวางของเนื้อ หั่นได้บ้างก็ดีนะพี่น้อง ได้แบบนี้ ก็ได้บางๆแบบนี้ เดี๋ยวพี่บ่าวทำส่วนนี้เสร็จแล้วไปดูขั้นตอนต่อไป มาดูในส่วนของน้ำจิ้มนะวันนี้พี่บ่าวจัดเป็นน้ำจิ้มแจ่วแบบใส่มะนาวใส่น้ำมะนาวไปทั้งหมดสามช้อนน้ำปลา สามช้อนเหมือนกัน น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนพริกป่นหนึ่งช้อนพอดี ข้าวคั่วหนึ่งช้อน ผงปรุงรสจัดไปตามชอบ ทีนี้ก็คนส่วนผสม ใส่หอมแดงไปแล้วก็ต้นหอม เอาละแค่นี้ ชิมแล้วก็ปรุงรสตามชอบเพิ่มน้ำตาลไปหนึ่งช้อนชา เอาละก็เสร็จเรียบร้อยในส่วนของน้ำจิ้มเปรี้ยวเค็มเผ็ด ดูหน้าตาความน่ากิน ใส่น้ำลงไป ห้าร้อยมิลลิลิตร ใส่เกลือครึ่งช้อนชา ซอสถั่วเหลืองหนึ่งช้อน ผงปรุงรสหมูหนึ่งช้อนชา นี้ก็เปิดไฟขึ้นมา พอน้ำเดือดแบบนี้ใส่ข่า ตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูด ต้มต่อไปแบบนี้หนึ่งนาทีนะให้ส่วนผสมของสมุนไพรเนี่ยมีความหอมออกมาครบหนึ่งนาทีก็หมูใส่ลงไปเลย ก็คนๆแบบนี้นะช่วงนี้ก็ใช้ไฟแรงไปก่อน ใช้เวลาประมาณสามสิบวิเท่านั้น แล้วก็ปิดได้เลยฟึบเข้าไป ส่วนหนึ่งนะความร้อนก็ยังคงอยู่ เรียกว่าสะดุ้งพอสุกนะพี่น้อง ถ้าสุกเกินไปนะมันก็จะเกิดความแข็ง เอาละแค่นี้เสร็จเรียบร้อย ก็มาใส่ได้เลย ทุบลงไป ในส่วนของสมุนไพรเนี่ยก็จะช่วยในการดับคาวเสร็จเรียบร้อยพี่น้องดู ความน่ากินนี่ย่อแค่นี้เสร็จแล้วพี่น้อง มันง่ายจริงๆเอาละเดี๋ยวพี่บ่าวจิ้ม หมูมีความน่ากินแบบนี้ จุ่มลงไป ดู จัดไปน้ำจิ้มแจ่ว รสชาติอร่อยถูกปากถูกใจพี่บ่าวเลยในส่วนของหมูมีความนุ่มแล้วได้ความหอมจากสมุนไพรเนี่ยมาช่วยดับกลิ่นหมูทำให้เมนูนี้เนี่ยอร่อยขึ้นมาก อืม เรียกว่าอร่อยถูกใจเลยพี่น้องสงกรานต์นี้พี่น้องลองทำดูในส่วนของน้ำจิ้มนะจะทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆก็ได้แล้วพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง